วันนี้ทานข้าวนะครับ แต่เช้าเลยไปโรงเรียน ทานข้าวเป็นเพื่อนพี่สาว วันนี้พี่สาวไปโรงเรียน นางต้องไปส่งไปเรียนวันเว้นวันครับ
จะไปส่งที่ไปโรงเรียน
ไปส่งใครนะครับ
ไปส่งที่
ไปส่งพี่ วันนี้อากาศยังเย็นอยู่เนาะช่วงเช้า
ใส่ชุดกลับมา
จ้ะ คุณแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกง เด็กๆรีบทานข้าวกันนะครับ
เดี๋ยวข้าวแกงทองสุก
จ้ะก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงอะไรนะคะ
เดี๋ยวดู
ก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงทองสุก ว้าว วันนี้ วันอังคาร อังคารที่สี่ มกราคม พี่สาวต้องไปเรียน วันเว้นวันสลับวันไปเรียนเอา
หนูไปเรียน
ส่วนคนเล็กก็เรียนออนไลน์
ที่ไปโรงเรียนจะไปรับพี่
อ่า จ้ะ
จะไปส่งที่ที่โรงเรียน
ค่ะ ไปส่งใครนะคะ
ไปส่งที่
<laughs>
ตอนนี้
ค่ะ ทานข้าวกันนะคะ จะได้ไปโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวไม่หนูอยาก
อ่า ทานข้าวเยอะ
ไม่พอใหญ่
ๆเออ คนเก่งทานข้าวกับอะไร แกงอะไรนะคะเนี่ย ต้มจืดอะไรคะ ต้มจืดฟัก
อันนี้น้ำ
Okay. จานนี้น้ำซุป โอ้โห ตัก น้ำซุปหมดเกลี้ยงเลย อ่ะ แล้วคน คนโตทานข้าวกับอะไรครับ
เรียนเสร็จแล้ว
ไปส่งพี่เพียรเสร็จแล้วนะครับ
เรียน
พี่อะไรนะคะ พี่ทุเรียน ไหนพี่ทุเรียนไปดูซิทำไมพี่ทุเรียนมือกุดอย่างนั้นล่ะลูก โอ้ดูพี่ทุเรียนของเรา พี่ทุเรียนมือกุด ใครเอามือพี่ทุเรียนไปเนาะนี่ ตลาดประชารัฐอำเภอปากเกร็ดของดีวิถีนนท์
Okay.
อ่า อืมไปส่งพี่เพียรไปโรงเรียนเรียบร้อยช่วงเช้าวันนี้ อากาศ ที่ปากเกร็ดช่วงเช้าก็ยังเย็นอยู่นะครับ นางก็จะเงาเงาหน่อย พี่สาวไปโรงเรียน ตัวเองก็เรียนออนไลน์อยู่บ้าน มีแต่มีแต่เสียงรถรา พ่อแม่ผู้ปกครอง พาลูกหลาน ไปโรงเรียนเนาะขับรถขับราไปส่ง ท่านที่อยู่ใกล้ก็เดินไปส่งเอา
ขอบคุณน้าลางกับ น้ามวลนะคะ เจ้าของมาฝากจากศรีสะเกษ ทำอะไรให้ด้วยได้กล้วยนะจ๊ะ
ทุกคน เราจะไปรับพี่แล้วนะคะทุกคน เราจะไปรับพี่เลย
จ้ะ
วิ่งเข้า อ้าวแข็งแรง
จ้ะไปไปกันเลยทุกคน
ไปจังเลย มารับพี่แล้ว ก็ยัง เลิกเรียนแล้ว จะจะมาพาพี่กินไก่ ด้านแล้วก็เป็นฟราย ไก่ เค เอฟ ซี ใช่
ใครซื้อมาฝากครับ
พี่เปิ้ล
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะ แล้วก็ขอบคุณกล้วยจากน้ำมวล จากน้าลาง
นึกว่ากล้วยเอามาให้
จาก จากจากน้าจอย เอา ฝากกล้วยมาให้กล้วยจากศรีสะเกษจ้า
วันนี้ไปเรียนสนุกมากเลยค่ะ
Okay.
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้ว กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ใช่ค่ะ รักทุกคนมากเลยนะคะ